ครับ ผมนายสมชายพานแพครับ ชื่อไร่พานแพครับ
เหตุใดจึงหันมาทำเกษตรอินทรีย์ครับ
เอ่อ เรื่องการทำเกษตรอินทรีย์หนึ่งต้นทุนต่ำสอง การทำเกษตรอินทรีย์จะเป็นการที่ยั่งยืนครับ แล้วตอนนี้ ชาวบ้านหรือคนทั่วไปเริ่มหันมาดูแลใส่ใจการดูแลสุขภาพกันมากขึ้น ตรงนี้มันก็จะเป็นให้สร้างโอกาสให้เรา ทำ เพิ่มมูลค่าของ ผลไม้รากไม้ของเราอีกด้วยครับ
มีแรงบันดาลใจอะไร ที่ทำแบบนี้
สำหรับแรงบันดาลใจ ของผมได้มาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ท่านมีทฤษฎีใหม่ เศรษฐกิจพอเพียงหนองนาโมเดลนะครับป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างครับ สิ่งที่เราได้เห็นพระองค์ท่านทำ เรารู้สึกซาบซึ้งและเห็นประโยชน์ของท่านจริงๆในสิ่งที่ท่านทำมา เราก็เลยได้ลองทำตาม ในการทำตาม เพิ่มมูลค่าสินค้าด้านเกษตรของเราครับ
ความคาดหวัง ด้านการเกษตรอินทรีย์ในอนาคตนะครับ
ความคาดหวังผมคิดว่าถ้า ตรงนี้สิ่งที่เราทำมา ถ้ามีคนทำเกษตรอินทรีย์เพิ่มขึ้น ประชากรของเราก็จะ ปลอดภัยมากขึ้นสุขภาพร่างกายก็จะดีขึ้นครับขอบคุณครับ